Standing. One enemy remaining.
โอ้
Spike down. One enemy remaining.
โอ้ my god เล่นอะไรดีวะ ต้อง duelist แล้วล่ะ ถ้าอย่างเงี้ย Phoenix นี่เป็น main เก่าผมเลยนะ ไม่ได้เล่นนานมาก เพราะว่าพอไปจับไอตัว Iso กับตัวอื่นมันเล่นสนุกกว่า หลักๆ คือมันต้องไฟ wall แล้วก็แฟลชใช่ป่ะ อ่าใช่ ผมจำได้ผมเคยเล่นช่วงหนึ่ง Phoenix เนี่ยติดหนักหนักเลย ไม่ได้เล่นนานแล้ววะ <laughs> โอ้ไม่ได้เล่น Phoenix นานมาก เหมือน skill เปลี่ยนไปด้วยนะฮะ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย skill มันจะไม่ใช่แบบนี้นะ รู้สึกรู้สึกว่าเมื่อก่อน skill ไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าไฟเนี่ยมันน่ามันไม่น่าใช่ปุ่ม Q นะเมื่อก่อนเนี่ย มันอยู่นี่แฟดอัดหน้าแม่งทีนึงไอ้สัตว์ โอ้โหเจ็ดสิบแปดอึดอัดวะเล่น duelist แล้วต้องมาเป็นฝ่ายตั้งรับ มันอึดอัดจริงๆนะ สวยครับแซกเก่งจังวะ อ้าวกูเพิ่งชมเมื่อกี้นี้ไอ้แซก
One enemy remaining. Last player standing.
สัตว์มา คุยเอ้ยไม่ทันแล้วอ้า โอ้ my god โดนทุกอย่างไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเชี่ยแม่งมิดหมดเลยคุย ว้ายเหี้ย
Standing.
แม่กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ยเมื่อกี้นี่แม่งโดนหัวด้วย เป้าแบบแน่นๆเลย กลางกระหม่อม โอ้มันอยู่นี่
One enemy remaining.
ไม่ต้องตามสืบผมว่ามันไป บีแล้ว ไซเฟอร์ดูกล้องหน่อยดิเอาเชี่ยแม่งไม่ไปว่ะ นึกว่าไปว่ะโอเคสองสองเชี่ยมึง peek ไหม โอ้ยเชี่ยแม่งโคตรเจ็บเลยคุยเอ้ยอ้าว แฟดแม่งอัดหน้าไปเฮีย โอ้โห แฟดโดนเพื่อนไหมวะ น่าจะโดน <laughs> ไม่น่า peek ไปเลยยังคมเลยยัดแค่ You can do this Kirito I believe in you มึงเทพทูอยู่แล้วนั่นไง สุดข้องใจว่ะ อืมแต่รอบนี้ไม่แน่ฮะรอบนี้ไม่แน่เพราะว่ามันเข้า B แล้วมัน fail เว้ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่มันจะเข้า A คือตามหลักแล้วอะมนุษย์เราอะพอมันเข้าแล้วมันพลาดใช่ไหมมันต้องไม่กลับไปที่เดิมใน sense ผมนะผมว่ามันต้องมาเนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นคือกู fail นะแล้ว โอ พี แม่งแพงด้วย มาวะขอสักตัวหนึ่ง เชี่ย
Spike planted.
แล้วทำไมกูไม่ใช้ โอ พี ยิงก็โถ่เอ้ย
Enemy remaining.
โอ้ย เอา
One enemy remaining.
มากอด พ่อจะยิงให้ไส้แตกเลยมามึงมาวัดกับกูไอสัตว์ มา โอดินเฮียอะไร เชี่ยไอ้สมก
Hey, go for me, go for me. No, you don't.
มึงมาดิ
One enemy remaining.
มาดิกูอยาก โดนกับมึงไว้สัตว์
Spike down A.
มาเจอกูหน่อยมาไอ้เหี้ย โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยกู โถ่เอ้ยกะจะไปหล่อๆเนี่ยผมไม่เล่นละ โอ พี พอละ พอละ โอ พี ไอ้เชี่ย โอ้ยขอบคุณครับมึงอยากจะเล่นอยู่อีกเหรอมึงจะให้กูใช้ โอ พี อย่างเดียวเลยเนี่ย พอแล้วนะพอละผมพอแล้วนะ โอ พี เราเนี้ยไม่ได้ว่ะเข้ามา เอ้ยยิงไม่โดน
Face your fear! Spike down B.
เชี่ยเอ้ย
One enemy remaining.
โอ้ยิงไม่โดนเฮ้ยเอ้ย I'm done with โอ พี someone want to play
Hey, let me, let me.
Sure man sure sure
No, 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 no.
เล่นไม่ได้แล้วครับหมดความมั่นใจแล้ว <laughs> โธ่ช็อตง่ายๆยังยิงไม่โดนเรายังมีไอ้ปืนโตเดี๋ยวผมเปิด ulti ไปแล้วผมซัดเลย ฮะไอสัตว์แม่งเอ เปิด ulti ทำไมวะ ไหวเปล่าไอ้หนุ่มพี่เอง อ้าเรียบร้อย What the fuck man มันเก่งมันเก่งเกินอ่ะผมแค่ไฟเฉยๆมันยิงมามั่วๆแม่งเข้าหัวผมไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ เออ โอ้ยต้องลุยๆแบบนี้เหรอวะ
Last player standing.
สุดยอด last round นะ เอาวะเอาก็เอาวะ ไม่ได้ เชี่ย
You want to play? Let's play.
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เชี่ย เชี่ยแม่งเยอะสัตว์
Spike down B. Last player standing.
โอ้ยไม่ไหวอะมีข้างมีด้านหลังด้วย sorry I do my best sorry sorry ได้เวลาพิสูจน์ฝีมือว่าเราคู่ควรกับ Phoenix มันจะยากอะไร วิ่งเข้าไป ไฟแล้วก็แฟดอ่ะ step มันก็ยากอยู่นะ <laughs> เฮียไม่ได้เล่นนาน เราอาจจะต้องไฟตรงนี้ ปิดม่านให้เพื่อนก่อน ฟึบฟึบแล้วก็เดินเข้าไปวาง spike อย่างหล่อๆ โอ้โห โคตรเฟี้ยว step การเล่น ไป นี่ เป็นไง กูยังคู่ควรอยู่ แล้วเราก็จะต้องแฟดตรงนี้หนึ่งที่ เช็คไปก่อน
One enemy remaining.
เอ้ย ตัวเดียวแล้ว ล่าแม่งเลยแสดข้าได้กลิ่นความกลัว สวยงาม ให้ชนะหน่อยเว้ย จะได้แบบลงช่องเท่ๆหล่อๆ เออ ไม่มีใครอยากอัดตอนตัวเองแพ้ลงช่องหรอกคุณผู้ชม เชื่อผมเดี๋ยวมันไม่มีตัวกันไซส์น่ากลัวด้วยนี่หว่า โอเค มันต้องมีตัวพีคมาแน่เลยว้าวว่าแล้วไงสัตว์กูว่าแล้วไอ้เหี้ยหวยเอ้ยโอ้ยเหี้ยกูโดนแฟดกูโดนแฟดวางเลยวางเลยวางเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ย Damn ต้องอย่างนั้นเฮ้ยเก้าห้าแล้วครับเริ่มมีหวังแล้วเริ่มมีหวังแล้วรีบชนะและรีบจบด้วยฮะยอมแพ้ก็ทันนะเฮ้ยเออว้ยเชี่ยพ่อมึงคุยโคตรเจ็บเลย I'm sorry I'm sorry my friend อุ้ย
Last player standing.
ลนไปหน่อยคุณแซกไม่ทัน ถ้าทันคือมึงใช้โปรอะ
Clutch.
สุดยอดโอ้ยจนชิบหายว่าเล่น duelist ต้องเปิด site นะจะมาใช้ปืนกองแกงไม่ได้นะเออพ่อมึงเป็นนักอันนี้เลยไงโอ้โหไม่ work ว่ะ rotate ไหม rotate ไหมไม่หรอกไม่พิมพ์ด้วยผมว่าทีมผมเอาอยู่
Last player standing.
ชิบหายแล้วสู้ๆนะพี่แซกมันก็ยากอยู่นะสามหนึ่งเนี่ย โอ้ เอ็น ซี เอ็น ซี เมื่อกี้นี่เข้าพลาดไปด้วยเลยฮะไปตายหน้า site เขาหมดเลย save ก่อนเดี๋ยวเราหน้านี้เรามี ulti แน่นอนเดี๋ยวเราไว้ใช้ ulti กับ Phantom มา เลขสิบเอ็ดมันมายากจังวะเออ เฮ้ยโดนก่อนไอ้เชี่ย โอ้โหแม่งโดนทุกอย่างเลยสัตว์ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ละ ได้ตัวหนึ่งวะเฮียผมไม่อยาก curse นะมันยาวอ่ะมันเล่นจนเปื่อยเลยนะถ้า curse อ่ะใช้มันสมองเยอะเล่น Valorant เฮียปวดหัว ผมเชื่อว่า Phoenix มันน่าจะแฟลตมานะในความรู้สึกผม แม่งมันรู้เยอะว่ะมันรู้ว่าเราจะเข้าไหนยังไงอะไรหมดเลยเว้ย รู้เยอะจังวะเฮีย
You want to play? Let's play.
Omen inside. กูทำเฮียอะไรกูวะเนี่ยโอ้โห นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละร้อยห้าแล้ว อุ้ยนิดเดียว
Last player standing.
โอ้นิดเดียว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 
Spike down B.
กูทำอะไรของกูวะ จริงถ้าตัดโอเมนได้เมื่อกี้นี่หล่อเลยฮะ อุ้ย เอ็น ซี เอ็น ซี เอ็น ซี brother nice try nice try แม่งแฟดแม่งอัดหน้าเลยสัตว์ เชื่อเลขสิบเอ็ดมาโคตรยากเลยสัตว์
Reloading.
โอ้ไม่มีตัวไม่มี skill เปิด site เปิดอะไรให้เพื่อนเลยเนี่ยมากูเองไอ้เหี้ย
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
โอ้กูจะบ้าตายเหี้ยเอ้ย โอ้ย ไม่มีธงไม่มีแท็บสเปรย์ล้วนๆ โอ้ย เอาวะ มาแล้วสิบเอ็ดแปดครับ มาไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์ ไปเข้าไป วางเลย กูยิงให้ ไม่ใช่หรอก มันบอกว่าทีมเราทุกคน เอ เอฟ เค ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก มันเกรียนไอเนี้ย อ้าว เฮ้ย ของจริงเหรอ
One enemy remaining.
Gotta be kidding me.
Flawless.
เฮ้ย ไอ้บ้า โอ้โห อย่างนี้ความ แล้วกูอุตส่าห์แบบปลูกความตื่นเต้นกลับมาได้ โอ้โห my god โอ้โห เอาเฮ้ย แล้วไปสองตัว ใช้โปรปะเนี่ย ใช้โปรเปล่า มา มึงมาไอ้เหี้ย ซัดแมงในโอดิน โอ้เชี่ย
One enemy remaining.
สวย โอ้ my god วู้
Attackers win.